รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตำบลยอดเป็นหนึ่งในสามตำบลของอำเภอสองแคว แต่ก่อนตำบลยอดขึ้นกับอำเภอปง และในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด อำเภอปงย้ายไปขึ้นกับจังหวัดเชียงราย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้แยกตำบลยอดมาขึ้นกับอำเภอเชียงกลาง โดยเหตุผลที่ตำบลยอดตั้งอยู่เขตติดต่อระหว่างจังหวัดน่านและจังหวัดเชียงราย มีเส้นทางสัญจรที่ลำบาก ดังนั้นทางตำบลยอด ตำบลชนแดน และตำบลนาไร่หลวง จึงได้ขอแยกมาเป็นกิ่งอำเภอสองแคว ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอสองแคว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเวลาต่อมา ด้วยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชัน มีพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ และพื้นที่เพาะปลูกคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่งผลให้อาชีพหลักของชาวตำบลยอด คือการทำสวนทำไร่ และหนึ่งในนั้นก็คือชุมชนบ้านยอด เป็นชุมชนที่คนนิยมประกอบอาชีพเกษตรกร และเกิดจากการรวมตัวกัน จนเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะนาวบ้านยอด ที่ในอดีตนั้นเคยก่อตั้งมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่แล้วก็ได้หยุดชะงักลง และมารวมตัวกันใหม่อีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน มีเนื้อที่สำหรับทำการเพาะปลูกถึง ห้าร้อยเก้าสิบ ไร่ และมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ซึ่งผลผลิตหลักของกลุ่มในปัจจุบันนี้คือมะนาว และมีผลผลิตเสริมอย่างผลไม้ยืนต้น อาทิเช่น เงาะ ทุเรียน ลองกอง และผลไม้อื่นๆอีกมากมายหลายชนิด สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการก้าวไปด้วยกันก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนกับผมแกปเปอร์วรฤทธิ์อินกลมครับและในวันนี้แกปเปอร์กับรายการก้าวไปด้วยกันครับพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ชุมชนบ้านยอดตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนั่นเองครับวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมครับมารู้จักกับพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งครับผมว่าหลายคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเพราะว่ามันสามารถแปรรูปนะครับเป็นทั้งอาหารคาวได้อาหารหวานได้และรวมไปถึงการเป็นสมุนไพรได้อีกด้วยนั่นเองครับพืชเศรษฐกิจชนิดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพืชที่ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นการขายปลีกขายส่งต่างๆครับนั่นก็คือมะนาวครับถือว่าเป็นพืชนะครับอยู่ในตระกูลของส้มนั่นเองหรือว่าเป็นไม้ตระกูลส้มครับแหมพูดขนาดนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าที่ชุมชนแห่งนี้วิสาหกิจแห่งนี้นะครับมีผลผลิตมากมายและต้องบอกว่ามหาศาลจริงๆถ้าอยากรู้ว่าจะมหาศาลขนาดไหนตามแกปเปอร์ไปเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยฮะคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับผมนายวรพลรักษาเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดครับ
ครับผมอ่ะถ้าเกิดจะเรียกชื่อเล่นผมควรจะเรียกว่ายังไงดีฮะ
หนานพลครับ
พี่พลผมถามหน่อยว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับเขามีการรวมตัวกันยังไง
ก็เกิดมาจาก การรวมตัวรวมกลุ่มจากปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อ่าฮะ
หลังจากที่ว่า ตั้งกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกมะนาวบ้านยอดหลังจากนั้นก็ขาดองค์ความรู้ขาดเกี่ยวกับประสบการณ์
ครับ
แล้วก็ขาดความสามัคคีก็กลุ่มก็ล้มไปแล้วก็มาเริ่มตั้งกลุ่มอีกทีหนึ่งก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าได้คำแนะนำแล้วก็
อ่า
ที่ปรึกษาจาก โครงการปิดทองหลังพระแม่ฟ้าหลวงแล้วก็สำนักงานเกษตร
อ่า แล้วทำไมอยู่ๆถึงมีแรงบันดาลใจมาปลูกมะนาวครับมันมีอะไรจุดประกายว่าต้องเป็นมะนาวนะถึงจะสร้างรายได้
ก็ มะนาวในช่วงก่อนคือไม่มีใครสนใจคือจะมีช่วงฤดูแล้งราคาผลผลิตมันสูงราคาสูงแล้วก็
ครับ อ่า
ชาวบ้านก็ จะปล่อยปละละเลยในช่วงฤดูฝนแล้วก็
ครับ
มาได้องค์ความรู้จากสำนักงานเกษตรแล้วก็โครงการปิดทองหลังพระก็
อืม
มาเริ่มต้นทำกันใหม่
อ่าฮะ
มาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของมะนาวแล้วก็ ถึงได้มีทุกวันนี้ครับ
ครับก็เอาง่ายๆว่าก็จากที่เราเคยทำข้าวโพดแล้วเคยขาดทุนหรือว่าประกอบแล้วรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมีการได้รับการที่ปรึกษามาแล้วก็ได้มีการประยุกต์มาปลูกมะนาวตอนตอนนี้รายได้ดี
ครับผม ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าผมถามหน่อยว่านอกจากปลูกมะนาวแล้วมีปลูกอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมฮะ
มีครับก็จะมีเงาะ ทุเรียนลองกองมะม่วงหิมพานต์
ตอนนี้ผลประกอบการดีแล้วก็สวนมะนาวเราต้องถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของที่ชุมชนแห่งนี้
ครับผม
งั้นเดี๋ยวพาผมไปดูได้ไหมว่าสวนมะนาวมันจะใหญ่โตแค่ไหนผลผลิตมันจะมากแค่ไหนได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ถ้าได้แล้วพี่หนัน เชิญเลยครับ พี่พลผมถามเพิ่มเติมหน่อยครับว่าเวลาต้นมะนาวต้นหนึ่งอย่างเงี้ยฮะลูกที่มันออกมาเนี่ย เยอะไหมฮะ
ก็เยอะครับก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ต้นหนึ่งก็ประมาณยี่ยี่สิบกว่าโล
ต้นหนึ่งยี่สิบกว่าโลยี่สิบกว่าโลนี่ประมาณกี่ลูกพอพอประมาณการได้ไหมฮะ
ก็ มันจะมี อยู่แต่แต่ละขนาดคือขนาดใหญ่ก็สิบลูกโลแล้วก็
ครับ อืม
ขนาดเล็กก็จะอยู่ที่สิบสองถึงสิบสี่ลูกโล
เราจะรู้ได้ไงว่าต้นไหนลูกเล็กลูกใหญ่ครับหรือว่ามันขึ้นอยู่กับอ่า ความไม่แน่นอนอันนี้อันนี้ผมถามเพราะผมไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
คือ คือ มัน ไม่ได้จำกัดต้นครับคือแต่ละต้นก็จะมีทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่
อ๋อ อ๋อมันก็จะสลับค้าเขากันไปแล้วก็เราก็มาคัดแยกกันอีกทีนึงนะฮะอืมอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับมันมีสายพันธุ์ไหม
ครับผม ครับผม สายสายสายพันธุ์ของมันคือ พันธุ์ตาฮิติครับเป็นมะนาวไร้เม็ดครับ
อ๋อเป็นมะนาวไร้เม็ดนี่คือข้อดีคุณผู้ชมครับปกติเวลาเรากินมะนาวหรือว่าไปซื้อน้ำมะนาวหรือมะนาวครัวเรือนที่เราทำเนี่ยมันก็จะมีเม็ด
ครับผม
อ่ามันก็ต้องเขี่ยเม็ดออกเวลาไปบีบจริงเปลือกอาจจะขมเจอเม็ดครับอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นไร้เม็ด พูดถึงวิธีการปลูกครับอันนี้มันปลูกยังไงครับหมายถึงว่าเริ่มต้นเราต้องเพาะอะไรยังไงปลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะมีการทาบกิ่งครับ
ทาบกิ่งทาบกิ่งคือเหมือนที่เราเรียนผมเรียนตอนสมัยมัธยมที่มันเอามาเพาะชำที่มันเอากิ่งมาตัดตัดแล้วก็มาปะพันพันอย่างนี้ป่ะฮะ
ครับผม
อ๋อ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าผลผลิตว่ามะนาวเนี่ยโตเต็มที่เรียบร้อยแล้วสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจะเริ่มออกผลผลิตตั้งแต่อายุสามปีขึ้นครับ
สามปีอ๋อ
แล้วก็จะค่อยทยอยออกเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
อ๋อเยอะขึ้นแล้วอย่างนี้มันมีวันหมดอายุไหมผมถามมาหมดอายุเนี่ยหมายถึงว่าแบบเฮ้ยมันพอมัน เรียกว่าออกลูกเยอะแล้วเยอะแล้วจนมันก็แก่ตายไปก็ปลูกต้นใหม่หรือว่ามันได้เรื่อยๆเลย
ก็ อายุมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีครับ
โอ้แปลว่าก็ใช้ระยะเวลานานอยู่ก็ได้นานอยู่แต่ว่าเราจะปลูกเพิ่มก็ได้เราปลูกถี่มากกว่านี้ได้ไหมมันจะได้เพิ่มผลผลิตมากขึ้นอย่างเงี้ยได้ไหม
ครับผม ก็คือ ถ้าปลูกถี่กว่านี้ก็ทรงพุ่มมัน
ครับ
เวลาเรามาเก็บผลผลิตมันจะลำบาก
อ๋อคือง่ายๆว่าก็เลยต้องมีระยะห่างเวลาจะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะได้ง่าย วางตะก้งตะกร้าเก็บเกี่ยวมันก็จะง่ายขึ้นอำนวยความสะดวกมากขึ้น
ครับผม ก็คือตรงนี้ผมปลูกที่ ระยะหกคูณหกเมตรครับ
อ๋อหกคูณหกเมตร และนี่นะฮะก็เป็นมะนาวที่เราได้มีการเก็บมาแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างสักห้าลูกพอนะฮะไปเก็บมากกว่านี้ผมว่าเขาคงจะหมดสวนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพอมันมีวิธีการนี้ต่อไปแล้วมันจะเป็นการยังไงต่อฮะคือคัด
ครับผม ก็ก็จะมีวิธีการคือชาวบ้านมารวมกลุ่มกันที่กลุ่มวิสาหกิจ
ครับ
เอามะนาวมาขายแล้วก็
อ่า
คัด คัดเกรดคัดไซส์แล้วก็คัดสี
ครับ
แล้วก็จะมีการแพ็คส่ง
อ๋อมีการแพ็คส่งขายซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพมันแน่นอน
ครับผม
นะครับก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแต่ว่าผมแอบกระซิบนิดนึงเมื่อกี้เห็นบอกว่ามันมีไม้ยืนต้นประเภทอื่นเห็นว่ามีเงาะมีทุเรียนมีอะไรต่างๆอันนี้สวนอยู่ไกลไหมผมอยากเห็น
ก็ จากตรงนี้ไปประมาณสองโลครับ
สองโลสำหรับผมถือว่าไม่ไกลครับแปลกงั้นเดี๋ยวเราจะเดินกันไปสองโลครับเชิญครับ
แค่ถามอย่างนี้นิดนึงว่าที่นี่เนี่ยพอมันเป็นเรื่องของแบบไม้ยืนต้นเนี่ยมันมีผลไม้ที่เหลือเนี่ยมาทำไมถึงแบบมาปลูกสักไกลเชียว
ก็พื้นที่สวนอยู่ตรงนี้ก็
อ๋อ
ถ้าคนไหนมีพื้นที่สวนตรงไหนก็ไปปลูกอยู่พื้นที่
อ๋อฮะแล้วอย่างนี้ดูแลกันยังไงครับมีใครขึ้นมาดูแลครับ
ก็เจ้าเจ้าของสวนดูแลกันเองครับ
อืมเพราะผมเห็นเนี่ยเมื่อกี้แอบกินไปบ้างแล้วอันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะ
ครับผม อันนี้มะปรางครับ
มะปรางเมื่อกี้หวานมากผมบอกตรงๆคืออันนี้คือแล้วอย่างเวลาเรามาขึ้นมาดูแลเนี่ยครับแล้วในช่วงไหนมันเก็บเกี่ยวแล้วมันดูแลยังไงจะไปส่งขายยังไงอะครับ
ก็ ในเรื่องการดูแลก็จะมีการตัดหญ้าดูแลรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ครับ อ่าฮะ
ผลไม้แต่ละอย่างก็มีช่วงฤดูกาลของมันอย่างมะปรางหรือมะยงชิดก็อยู่ช่วงฤดูนี้ที่ถึงเก็บเกี่ยว
ครับ ครับ ถึงเก็บเกี่ยวอ๋อแล้วเวลาเก็บเกี่ยวแล้วไปส่งขายที่ไหนครับเอาลงไปยังไงขายยังไง
ก็จะมีพ่อค้าเขาเข้ามารับซื้อครับ
อ๋อเขาจะมารับซื้อเองอ๋อแต่อันนี้คือเราไม่ได้ว่าต้องแพ็คเก็บซีลแล้วก็ไปส่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอืมอันนี้ที่แกเห็นหลักๆเนี่ยจะเป็นมะปรางแล้วเมื่อกี้แอบเห็นเป็นฝรั่ง
ครับผม ครับผม ครับ
นิดนึงอันนี้อันนี้ส้มโอป่ะฮะ
ส้มโอครับ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมถ้าด้านซ้ายมืออย่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นส้มโอนะฮะ โหต้นอันนี้คือยังไม่โตถูกไหมฮะ
ครับ
ยังไม่เก็บเกี่ยวไม่ได้
ยังครับ
อันนี้นานแค่ไหนครับอย่างส้มโออย่างเงี้ยครับ
ส้มโอก็มันจะมีเป็นแต่ละรุ่นนะครับก็คือ
อ๋อ
จะ ออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปแบบแบบนี้ก็คือลูกที่แก่ก็แก่แล้วก็มีลูกที่กำลังโต
กำลังโตอ๋อ
แล้วก็มีลูกลูกเล็ก
แล้วอย่างนี้ใครกำหนดราคาขายครับว่าแบบเอ้ยต้องขายโลเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็ เจ้าของสวนครับ
อ๋อ แปลว่าแบบนี้เนี่ยคือใคร ถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวการดูแลก็จะดูแลกันไปถึงเวลาจะเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปไว้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวจะมีพ่อค้าคนกลางขึ้นมารับขายรับซื้ออืม
ครับผม
แปลว่าแบบนี้ก็ ในส่วนนี้อย่างที่ผมเห็นเนี่ยหลักๆก็คือจะมีประมาณประมาณสี่ห้าชนิดป่ะฮะ
ครับผม
อันไหนต้นต้นทุเรียนมีไหมฮะ
ต้นต้นทุเรียนอยู่ข้างบน
ด้านบนอาไปคุณผู้ชมไปดูนะครับจริงๆอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่า
ครับผม
หลักๆจะเป็นมะนาว
ครับ
อ๋อ มะนาวเนี่ยเป็นหลักมากกว่าของคนในชุมชนกลุ่มวิสาหกิจจะเป็นมะนาวซะส่วนใหญ่แต่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบอาจจะปลูกไว้กินเองด้วยขายด้วยอะไรอย่างนี้ป่ะฮะอ๋อ
ครับผม ครับผม